เอาไม่เกินตี 1ครับผม <laughs> มุเมอะอะไร ไม่ เอ้ย <laughs> กดผิด ยกเลิกไม่ได้ <laughs> อย่าเพิ่งวิ่งกลับมานะอย่าเพิ่งวิ่งกลับมานะอย่าเพิ่งวิ่งกลับมานะ เออ <laughs> <laughs>
อาโล
เสียงอะไร
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
<laughs> ผีหลอกหรือเปล่า
ฮ่องฮ่องฮ่องเมียว เมียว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 
<laughs> มีแมวด้วยเหรอครับ
เมียวเมียว เมียว อู้อู้ฮ่าฮ่า
เอ๊ะเสียงใครเนาะ ลิงที่ไหน
เจ๊
อุ้ย อ้าวเจอเหรอครับ
เจอแล้วครับ เมื่อกี้มีลิงด้วยอ่ะ นี่เสียงลิงหรือเปล่า
ไม่ได้ยินเลยครับเสียงลิง
ลิงเนี่ยลิง
ลิงไหนครับลิงอะไร ไม่มี แล้วไปยืนกลางถนนไม่กลัวรถชนเหรอครับ
เขา เป็นห่วงเหรอ
<laughs> เปล่านะครับผม ไม่ได้เป็นห่วง
แต่ว่าเป็นนะ แต่ว่าเจเป็นนะ เป็นห่วง
เป็นห่วงเรื่องอะไรครับ
เอา
<laughs>
ไม่ก็ไม่เจอกันนานไง มันก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วป่ะ ไม่เจอกันนานมันเป็นห่วงเรื่องปกติหรือเปล่าคะ
นึกว่าจะคิดถึงกันซะอีก ก็คงจะแค่เป็นห่วงเราสินะ ไม่เป็นอะไรหรอก อืม แล้วแต่ อ๋อ น่าจะแค่เป็นห่วงใช่ไหมครับผม
อืม จริงๆก็ไม่ใช่
พูดอะไรครับไม่ค่อยได้ยินเลย มาพูดใกล้ๆหน่อยได้ปะ ใกล้แก้มข้างซ้ายของผมอ่ะช่วยพูดใกล้ๆหน่อยได้ปะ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  พูดอะไรครับไม่ค่อยได้ยินเลย
อืม อืมอืม อะไรนะคะ พี่พูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้ยินเหมือนกันครับผมพูดอะไร
ขอไปอยู่ใกล้ๆได้ไหมล่ะ
<laughs>
ไม่ได้ยินได้ยินไม่ชัดช่วงนี้หูตึง
ยี่ฮู พูดอะไรครับไม่ค่อยได้ยินเลย <laughs>
โอ๊ย บอกว่าขออยู่ใกล้ๆได้ไหมล่ะ
โอ้ อะไรนะครับเมื่อกี้หันหลังอยู่ไม่ได้ยิน
บอกว่าขอมาอยู่ใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
<laughs> ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
อ้าว ทานอะไรหรือยังคะ แป๊บนึงทำธุระอยู่ ยังไม่ว่าง กินไก่เท่าไรสิ่งหวันไหว
เฮ้ย อะไรอะ อะไรนะครับ
เปล่านะคะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ได้มั้ง
หมายถึงว่าอยู่ใกล้ๆได้เหรอ
ได้มั้ง ได้มั้ง <laughs>
อยู่แค่นี้ก็ได้
อยู่ใกล้แล้วจะทำอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ทำอะไรนะคะไม่มีอะไรเลย
อู้
มีแต่แหวน ไม่มีอะไรเลยนะในมือไม่มีอะไรที่ทำได้เลย
ไม่ทำหน่อยเหรอ แล้วไม่อยากทำหน่อยเหรอทำหน่อยดิทำดิ ทำหน่อยดิ
เดี๋ยวชูมือขึ้นให้ดูเลย
โอเคครับเชื่อก็ได้
ทานข้าวหรือยังคะ
ไม่ค่อยได้กินเลยครับช่วงนี้
เมื่อกี้ให้ไปแล้วว่ากินก่อนไหม
กินแต่น้ำครับช่วงเนี้ย ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน
น่าเมื่อกี้ให้ไปแล้วค่ะให้หน่อยได้ไหมกิน
ให้หน่อย
ให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ให้หน่อยอะไรครับ <laughs>
กินให้ดูหน่อยได้ไหม กินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
กินอะไรครับ
กินข้าวไง
จะให้กินข้าว
กินข้าว
เหรอครับ
ใช่ครับ
หรือจะให้กิน <laughs> ไม่ อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยครับ ถามก่อนว่าอร่อยไหม
<laughs> อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
อืม งั้น ต้องกินเลยไหมครับ
กินเลยครับ กินเลย กินเลย อ้ำอ้ำ
ไม่เห็นอร่อยเหมือนเดิมเลย
อร่อยหรือเปล่า เอ้า ใช่เหรอเหมือนเดิมนะ
ก็เพราะว่าไม่
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ไม่ใช่แค่ข้าวนะที่เหมือนเดิม
มันจะเหมือนเดิมได้ยังไงครับ ก็ในเมื่อคนให้ไม่ได้ป้อนเหมือนเดิม
ก็มัน
กินเองไม่เป็นอ่ะทำไมอ่ะ
ก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมไปบ้าง
ก็ป้อนสิ <laughs> เช่นอะไรครับ
เช่นเจเจ
อ้าวไม่เหมือนเดิมแล้วเหรอครับ แย่จัง
ใช่ครับไม่เหมือนเดิม แต่มากขึ้น
เชื่อไม่ได้หรอก
เชื่อหน่อยนะ ทำไมถึงไม่เชื่อล่ะ
ไปเก็บของดีกว่าครับ ว่างไหมครับพาไปเก็บของที่ตู้นะครับ
ได้เลยครับ เก็บของที่ตู้
ใช่ครับ
เลเวลครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอ เบิกรถให้ เพื่อนก่อนนะครับ
งั้นไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับ
ไม่ใช่ครับแค่เบิกรถ
ไม่เป็นไรครับงั้นไม่ไปละ
เอ้า โอเคไม่เบิกละ
<laughs> Yes it's me number one okay no one อ่ะ โอ้
ว้า ขอโทษครับ